เปิดนะคะวันนี้เจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนอีกแล้วนะคะตอนนี้แพทอยู่ที่ สบเมยนะทุกคนเรามาเล่นแม่น้ำงาวนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดตากนะทุกคน เรามาเที่ยวจังหวัดตากกันค่ะวันนี้ <laughs> เพราะว่าสถานที่เขาใกล้ๆกันนะคะเรามาเล่นน้ำแช่ตัวเพราะว่าที่นี่ก็แบบ ร้อนอยู่เหมือนกันนะคะอุ่นๆต้องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาค่ะ พ่อฝั่งนู้นเป็นจังหวัดตากเหรอ
ข้ามได้ไหม ใช่ฝั่งนู้นจังหวัดตาก เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารที่จังหวัดตากแล้วมากินที่แม่ฮ่องสอน
<laughs> ก็คือถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นจังหวัดตากนะทุกคนดู
แล้วสองอันก็
อันนี้เป็นแม่น้ำเงา
แม่น้ำเงา
อันนี้เป็นแม่น้ำเงานะคะ ก็มากับเด็กๆแล้วก็พี่ศักดิ์ แต่น้ำไม่ลึกนะคะน้ำแบบเย็นๆ อุ้ยปลาเยอะเลยทุกคนดูสิตัวใหญ่มากเลยเอาใกล้ๆหน่อยสิ
ใกล้
โยนใกล้ๆ
ปลาพยูนก็มีนี่ตัวหนึ่งนี่
ปลาพยูน
ปลาพายุ
ปลาพยูน พยูนตัวอยู่
ให้ลอยไปอยู่
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
อุ้ยนั่น นี่
วันนี้กินข้าวข้ามจังหวัดนั่นน่ะ
นี่ ตัวใหญ่มากโอ้ยนี่ปลาตัวใหญ่มากเลยไปลอยไปกันนะ
ปลาพยูน ปลาพยูน พยูนคิดถึงอยู่ นักคิดถึง
โอ้ตัวใหญ่มาก
เยอะมากเลยเนี่ย
เอาไปนู่นแล้ว
ไม่น่าเชื่อมีปลาเยอะขนาดนี้
เยอะจริง
จุกจุก
วันนี้เรามาเล่นน้ำข้ามฝั่งกันนะทุกคน
เฮ้ย
ตากกับแม่ฮ่องสอนค่ะ บรรยากาศคือดีมากมานั่งตรงนี้นะคือมันเย็นมาก เพราะเราอยู่ในน้ำก็เลยเย็น เดี๋ยวรออาหารมาค่ะ ตอนนี้ก็ให้อาหารปลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวกูสาดเห็นลุงจะโดนลุงกินเลย
ปลากิน
ปลาเยอะมาก นี่ ตอนนี้เราก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วก็พาพี่ๆทุกคนไป เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ นี่เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ไปจ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ไปดูแม่น้ำสองสีนะคะ ชมวิวที่ก่อนเราจะมาถึงที่นี่นะคะ ไป เล่นน้ำแล้วน้ำเย็นมาก นี่ค่ะ เรากำลังจะไป ชมวิวนะคะ วิวทัศน์แม่น้ำสองสีนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ดูต้นไม้ดูอะไรนี่กันเยอะ ก่อน
ก้อนหินไง
เดี๋ยวให้กลับมาดูนะ
นะคะ
มันจอดรถ
จอมีร่มๆ มา
นี่เนาะยืนอยู่บนเสาไฟ ไอ้เหี้ย
ห้ามลงเล่นน้ำ
ลานกลาง
อ๋อนี่ไงแม่น้ำสายเมื่อกี้ไงกับสายนี้
ออกแม่น้ำโคตรไกลอ่ะ
แม่น้ำแห้งมากทุกคน มาดูวิว
เอาอีกแค่ ฟ้าพน้ำมานี่ห้ามลงใหญ่เนาะ มันลึกเหรอครับ
ไม่ทำลง เขาไม่ลงหรอ
โอ้โหมีวัวอู้ควายตัวใหญ่มากเลยอะ
ไอ้ใช่ไหม
เขาสวยเย็นมาก เออนั่นไงสองสีนั่นไงเห็นไหม เออแต่มีคนเล่นน้ำอยู่ ใช่ไหม
ห้ามลง
ไม่ใช่
นี่ลายอันดูนะ
เล่น ห้าม
นั่นไงสองสีเนี่ยนี่สีดำนั่นสีแบบ ออกเหลืองๆหน่อย
เออ
แม่น้ำสองห้วยมาประจบกัน
ชมวิวนี่ค่อยมาชมตรงนี้
แม่น้ำสองสาย
ที่นี่เขาให้กางเต็นท์ได้ด้วยนะทุกคนนี่
อ๋อนี่ไง
สถานที่กางเต็นท์คือพื้นที่รวมสอง
นี่ไงสองสีนี่เอง
ส่วนร่วม
นี่สองสีนี่ไงสีดำกับสีใสนี่เห็นไหม
อ๋อแม่น้ำสองสีโอ้โหใครมาเล่นน้ำเนี่ย กำลังสองสีเลยทุกคนดูดิ แม่น้ำสองสีจริงๆด้วย
ไป
นี่ ชมวิวแม่น้ำสองสีนะคะทุกคนสองสีคือมันเป็นยังไงนี่ค่ะ
โอ้มีแพด้วย
เห็นไหมคะ อันนี้คือควายไปเล่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างนี้เอง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ควายไปเล่น
อันนี้แม่น้ำสองสายนะคะอันนี้เป็นสายอะไรนะคะ
เป็นสายแม่น้ำยวม
อันนี้เป็นน้ำเงาอันนั้น
อันนี้น้ำงาวนะคะฝั่งนี้
น้ำยวมน้ำยวมใช่ไหมใช่น้ำยวมกับน้ำเงา
อ๋อฝั่งนี้น้ำยวมนะทุกคนนี่โอ้โหสองสีจริงๆด้วยทุกคนแบบสีสายแล้วก็สีแบบ
นี่ไงดูป้ายนี่ไง
ทึบๆนี่ไง
เนี่ยตรงกลางนี่มันแยกเป็นสองฝั่งสองจังหวัดนะเนี่ย
นี่
แม่ฮ่องสอนกับ จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
ท่าสองยางศพเมย
เมื่อกี้เราก็ไปเล่นน้ำที่จังหวัดตากกันมานะคะตอนนี้เรากลับมาอยู่แม่ฮ่องสอนแล้ว
ท่าสองยาง
ท่าสองยางเลย นี่
ศาลากระเหรี่ยงสองคน
<laughs> ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องกระเรียงสองคนด้วย <laughs> แม่น้ำสองสีอ่านให้ฟังหน่อย
นี่ดูประวัติเนี่ย
อ่านให้ฟังหน่อย
น้ำลึกด้วยเนี่ย
อ่านเป็นภาษาเขมรได้ไหม
ได้
<laughs> แม่น้ำสองสี <laughs> แม่น้ำสองสีน่ะเกิดจากการ
กลางของแม่น้ำยวมและแม่น้ำงาวบรรจบกันบริเวณบ้านแม่งาวเกิดความแตกต่างระหว่างสายน้ำงาวและ งาวจะมีความสายเงาเหมือนกระจกจริงทุกคน
แต่สายน้ำยวมจะมีสีขุ่นนี่เราไม่ใช่ควายเล่นนะ
อ๋อ
ดูตามประวัติมัน
ควายเลย
จริงตอนแรกนึกว่าควายเล่น
การไหลของน้ำเนี่ยทั้งสองจะไหลลงไปบรรจบ
ควายเล่นปีนี้
กับแม่น้ำเมยอ๋อแสดงว่าโน่นเป็นแม่น้ำเมยนี่
อ๋อตรงนู้นเป็นแม่น้ำเมยนะทุกคนเห็นไหมตรงนู้นนะคะแม่น้ำเมย
แม่น้ำเมย นี่เป็นน้ำนาง สามสายน่ะ
แล้วก็นี่เป็นแม่น้ำงาวอันนี้น้ำยวมนะ
คล้ายๆปากน้ำโพ
ทุกคนเป็นสีแบบนี้เองนะดู
เอาใหญ่ๆเอารวมเป็นแม่น้ำเมยอ๋อ
นี่ แล้วก็รวมกันนะคะก็เป็น
เพิ่งรู้น่ะ
แม่น้ำเมยนะทุกคนเข้าใจ
เราแม่น้ำเมยเนี่ยจะไหลไปบรรจบที่แม่น้ำสารวินอีก เนาะ
นี่เห็นไหม
แม่น้ำเงาเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นู่น ส่วนแม่น้ำยวมเนี่ยต้นกำเนิดมาจากอำเภอขุนยวม
โอ้ยขึ้นไปอ่ะ ที่ดูที่น้ำท่วมมันหายหมดแล้วเนาะเนี่ย
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
นี่คือที่มาของแม่น้ำสองสีนะคะทุกคน เราว่าถ้าเป็นฤดูฝนจริงๆนี่น้ำ
ไม่ใช่ควายเล่นนะเมธ
น่าจะท่วมเยอะเลยเนาะ ว่าไหม
มันเต็มนี่
ตอนแรกเข้าใจว่าควายเล่นน้ำอ่ะทุกคนแต่มันไม่ใช่นะเราอ่านประวัติมันเรียบร้อยมันเป็นแบบนี้เองนะ
น้ำแห้ง ยังดีกว่าฝนแรง
น้ำเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็น้ำใสมาก
ที่ว่าน้ำท่วม
เมื่อกี้เราไปเล่นน้ำใสๆเนาะ
ยังดีกว่าฝนแรง
ใช่ไหม
น้ำใสๆขุ่นๆเหรอ
แม่น้ำยวมมีเรือด้วยนะ
ไม่ใช่แม่น้ำยวมที่มันขุ่นๆนี่
แม่น้ำเงา
เนี่ยแม่น้ำเงาเงาสะท้อนเหมือนกับกระจกเลย
เงามาก นี่
เนี่ยแม่ถ่ายไปไกลนู่นจะเป็นแม่น้ำเมย
ข้างล่างนู่นก็จะเป็นแม่น้ำเมยนะคะบรรยากาศดีมากเลยทุกคน
มาจบกันเป็นแม่น้ำเมยแต่ว่าที่นี่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำเมยนี่ใช่ไหม
ให้ดูรอบๆ
น่าจะใช่ป่ะนะกูว่าเนาะ
เออ กูว่าแล้วถ้าน้ำมันท่วมนี้ก็
ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะนี่ตอนแรกเราก็งงว่าแม่น้ำสองสีเป็นยังไงนะ นี่เราก็ได้มาเห็นแล้วนะพาพี่ๆทุกคนเที่ยวธรรมชาตินะคะวันนี้ <coughs> นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
เราไม่อยู่นานแล้ว
ที่อุทยานนะคะ ไปแล้วนะ
เนี่ย
ฮะ
ดูเนี่ย
ว่า อันเป็นการทำลาย
นี่ไงที่ตรงนี้นะคือมันห่างไกลจากชุมชนเนี่ย
ค่ะ
เขาเจ้าหน้าที่เขาบอกเลยว่าหากต้องการที่จะมาเปลี่ยนบรรยากาศและสัมผัสกินเหล้าด้วยต้องเป็นเสียงดังก็มาสามารถมากางเต็นท์ที่นี่ได้ ส่วนรายละเอียดก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่เองที่นี่ ใช่ไหม ดูน่าสนใจนะ
ไม่
อุทยาน
อันที่เป็นการกระทำไรซึ่งของบุคคลหมู่มากรบกวนท่านออกไปเที่ยวเขาไม่ให้เอามาบ้าเหรอ
ที่สามารถทำกิจกรรมทางกายได้อ๋อ
เออ นะ
งง
งงทำไมนะ อันนี้ก็เป็นที่พักผ่อนนะทุกคน
ก็เหมือนเพื่อนเขาเราก็งง
ถ้าฤดูหนาวคนไหนมาเที่ยวก็สามารถมากางเต็นท์ตรงนี้ได้นะคะนี่บริเวณนี้หมดเลย กางเต็นท์ได้หมดเลย
โอ้ยนี่ต้นอะไรนี่มีชื่อด้วยนะ
ต้นไม้ใหญ่มากเรามาดูต้นไม้กันทุกคนนี่เห็นไหม ต้นอะไรไม่รู้ใหญ่มาก
อ๋อ
มีประวัติให้ด้วยนะ
ต้นนี้ มีชื่อว่าต้นตะเคียนหนู
ตะเคียงหนู
ครับชื่อทางพุทธศาสตร์
นี่
เรื่องไทย
นี่นี่นี่
ชื่อทางพุทธศาสตร์ก็คือโอ้ยเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
<laughs> นี่
ชื่อท้องถิ่นก็คือตะเคียนหนูนะครับเป็นภาษากลางนะ
บรรยากาศดีมากเลยนะเรามานอนที่เราก็จะได้ยินเสียงควาย
เฮ้ยต้นนี้แถวนครราชสีมานี่เขาเรียกว่าต้น
กุ้งกุ้งกุ้ง
ขี้หมากเปียก หรือว่าหมากเปียกนะครับ
เป็นยาได้ไหม
แถวภาคเหนือ โอ้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีไป
ประโยชน์ของเขาก็คือเป็นต้นไม้ขนาด
อันนี้นี่เคยกินไหมเนี่ยเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะอร่อย
มีสภาพ สวยงาม กินแล้ว
ฮะ เนาะอร่อยเนี่ย
อันนี้จะไปจืดใช่ไหม
มีไหม
จะไปจืด
ไม่มีไปเจือ
ตะ
ของ
อะไรวะตะเคราะห์ ตะคร่อเหรอเชื่อ
เราจะกลับไปที่พักกันแล้วนะคะ วันนี้ก็พาพี่ๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวนะ มาเที่ยวแม่น้ำเมยนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวข้าม
นี่ต้นหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นจังหวัดตากนะ
มาดูดินี่
แล้วก็มาดูแม่น้ำสองสีนะ
อันนี้ต้นไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อันนี้ค่ะ
กับพีจัน
ต้นไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ
แม่ฮ่องสอนดู ใครก็ดู
ข้างบนนู้นที่เป็นดอกไม้สีเหลืองๆใช่ไหม
ใครๆที่เลย ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ อันนั้นราชพฤกษ์
เขาเรียกว่า
เงียบสงบมากทุกคนที่นี่
พีจัน พีจัน
คนไหนที่แบบขับรถผ่านมาก็มาแวะ เที่ยวกันได้นะ มาดูแม่น้ำสองสี <laughs> แม่น้ำสองสีตอนแรก
ที่นี่กางเต็นท์ได้ด้วยนะมีลานกิจกรรมด้วย
ฮะ นึกว่าควายเล่นน้ำที่ไหนได้ไม่ใช่นะ มันจะเป็นแบบนั้นเอง เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักกันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาแวะ เข้ามาชมกันนะคะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แพทก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาแวะชมกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ศักดิ์นะคะ ที่พามาเที่ยวนะคะ แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อะไรนะ ต้นสักเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ต้นสักนะคะ ขึ้นแล้วก็แบบ นี่
ต้นเพชร อันนั้นต้นเพชร
ต้นสัก ขึ้นแล้วก็
ต้นมุลุ
ดอกนี่ ดอกสวยไหม
ไม่ ต้นสักอยู่นู่นนั่น ต้นสักอยู่นู่น ต้นสัก อันเนี้ย ต้นมุลุ
เออ ดูหนามเต็มเลยค่ะเนี่ย เหมือนต้นงิ้วเลยนะ ดูควายก็ไปเล่นน้ำนะ ทำไมถึงขุ่นแล้วควายเล่นนะเนี่ย
ฝั่งนี้มี
เห็นไหม
มีแมงที่มันคันๆ อ่ะ มันด้วงอ่ะเนี่ยฝั่งนี้ ธรรมชาติมากเลยนี่ หลังแม่นี่
อุ้ย ดูดิ น่ากลัว
คันนะ
เอาไปเล่นไหม ไปเลี้ยงไหม อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ ดูน้ำ ดูน้ำไหล นี่ไง ควายทำไมถึงเกิดน้ำสองสีนะ เพราะว่าควายไปเล่นน้ำนี่เอง